วิธีการต่อแผงโซล่าเซลล์รุ่น 4 แผงต่อแบบผสมต่ออย่างไรนะครับ ก็คือผมจะต่อทั้งอนุกรมแล้วก็ขนานนะครับ โดยที่ผมจะต่อตัวนี้นะครับ2แผงเข้าหากันนะครับ ก็จะรวมกันเป็น 100 โวลต์นะครับ 13 แอมป์นะครับ แบบนี้เลยนะครับขั้วบวกขั้วลบต่อเข้าหากันแบบนี้นะครับ แล้วก็ชุดที่2นะครับ ก็คือผมจะต่ออนุกรมเช่นเดียวกันนะครับ2แผงนะครับ แบบนี้ก็จะรวมเป็น 100 โวลต์ 13 แอมป์นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะนำทั้งชุดที่ 1 แล้วก็ชุดที่2นะครับมาขนานกันผ่าน MCY นะครับ ขนานกันนะครับ ผมก็จะใช้เป็นสาย MCY แบบนี้นะครับขั้วลบนะครับ สีดำผมก็จะต่อเข้าก่อนนะครับ ของชุดที่ 1 แบบนี้นะครับขั้วลบนะครับ มาเข้ากับขั้วลบนะครับของชุดที่2นะครับ แบบนี้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะได้ปลายสายที่ไฟออกเป็นขั้วลบแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็เป็นขั้วบวกนะครับของชุดที่1นะครับ มาต่อเข้ากับ MCY เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ขั้วบวกนะครับ เช่นเดียวกันนะครับของชุดที่2นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะต่อไปใช้งานนะครับ ก็คือเราจะนำสายแบบนี้นะครับ มาต่อเข้ากับชุดที่1ครับ ไฟก็จะมาออกเป็น ขั้วลบนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นขั้วสีแดงนะครับ เป็นขั้วบวกนะครับ ผมก็จะต่อไปใช้งานแบบนี้ได้เลยนะครับ วิธีการต่อแบบนี้นะครับ อนุกรม 2 แผง 2 ชุดและนำมาขนานกันนะครับ ไฟที่ออกมานะครับ ต่อแบบนี้เรียบร้อยแล้วก็จะได้เท่ากับ 100 โวลต์นะครับ 23 แอมป์ครับ ขอบคุณครับ